ปฏิรูปศาสนา
การปฏิรูปศาสนาเกิดขึ้นในคริสตศตวรรษที่ สิบหก โดยมีผู้นำการปฏิรูปหลายคน และใช้ชื่อแตกต่างกัน การปฏิรูปคริสตศาสนา หมายถึงขบวนการในยุโรปตะวันตกที่ปัจเจกชนและสถาบันต่างๆ แสดงความเห็นคัดค้านการปฏิบัติที่ไม่ถูกต้องตามหลักในคัมภีร์ไบเบิล การปฏิรูปเป็นไปอย่างต่อเนื่องจนในที่สุดคริสตศาสนาในยุโรปได้แตกแยกเป็นสองนิกาย คือ โรมันคาทอลิกและโปรเตสแตนต์ สาเหตุของการปฏิรูปศาสนา หนึ่ง สันตะปาปาทรงใช้อำนาจมากเกินไป ทรงครอบงำการเมือง สร้างความไม่พอใจให้ผู้ปกครองแคว้นต่างๆ สอง ความเป็นอยู่ของสันตะปาปาและพระชั้นสูงบางองค์มีความฟุ่มเฟือย ขัดต่อความรู้สึกที่ว่าพระควรจะมีความรู้สึกเรียบง่าย ตลอดจนมีการซื้อขายตำแหน่งกัน สาม ศาสนจักรมุ่งพิธีกรรมมากเกินไป จึงทำให้เกิดประชาชนบางส่วนต้องการที่จะเข้าใจหลักธรรมมากขึ้น จึงมีนักคิดเสนอว่าควรเข้าถึงพระเจ้าและทำความเข้าใจคัมภีร์ด้วยตัวเอง สี่ สันตะปาปาทรงต้องการสร้างมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ จึงทรงนำใบยกโทษบาปไปขายในดินแดนเยอรมัน ทำให้เกิดกลุ่มต่อต้านคริสตจักรหลายกลุ่มในเยอรมัน
การเริ่มปฏิรูปศาสนา การปฏิรูปศาสนาเริ่มต้นในดินแดนเยอรมนีใน ค ศ หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด เมื่อมาร์ติน ลูเทอร์ นักบวชชาวเยอรมนีเป็นผู้สอนเทววิทยาสายคัมภีร์แห่งมหาวิทยาลัยเทนบูร์กในเยอรมนีได้เขียนญัตติ เก้าสิบห้า ข้อคัดค้านการขายใบไถ่บาปติดไว้หน้ามหาวิหารแห่งเมืองวินเทนบูร์ก ญัตติของเขาได้รับการสนับสนุนอย่างกว้างขวางในเยอรมนี แต่ผู้นำของคริสตจักรได้ลงโทษเขา โดยประกาศให้เขาเป็นบุคคลนอกศาสนา แต่เจ้าชายเฟรเดอริกผู้ครองแคว้นเซโซนีได้ให้ความอุปถัมภ์เขาไว้ และให้เขาแปลคัมภีร์ไบเบิลเป็นภาษาเยอรมัน ทำให้ความรู้ด้านศาสนาแพร่หลายไปทั่ว นอกจากนี้ เขาได้ก่อตั้งนิกายลูเทอร์ ซึ่งได้แพร่ขยายไปทั่วเยอรมนีและสแกนดิเนเวีย ในอังกฤษ พระเจ้าเฮนรี่ที่แปดทรงขัดแย้งกับพระสันตะปาปาเรื่องการหย่าขาดกับพระมเหสีเพื่ออภิเษกสมรสใหม่ แต่พระสันตะปาปาไม่ยอมจัดการหย่าให้ พระองค์จึงให้อังกฤษแยกตัวทางศาสนาออกจากศาสนจักรที่กรุงโรมโดยแต่งตั้งสังฆราชใหม่ แคนเทอร์บิวรี ขึ้นใหม่ ต่อมาใน ค ศ หนึ่งห้าหกสาม กษัตริย์อังกฤษทรงประกาศตั้งนิกายอังกฤษหรือนิกายแองกลิคัน โดยกษัตริย์อังกฤษเป็นประมุขของศาสนา นิกายนี้มีลักษณะเด่นคือการยอมรับและรักษาพิธีกรรมต่างๆ ในสวิตเซอร์แลนด์ได้เกิดการปฏิรูปศาสนาเช่นกัน โดยเริ่มจากอุลริค ชวิงลี ชาวเยอรมัน ไฮนริช บูลลิงเจอร์ และจอห์น คาลวิน หรือกัลแวง ชาวฝรั่งเศส ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งลัทธิคาลวินที่แพร่หลายในสวิตเซอร์แลนด์และฝรั่งเศสและสกอตแลนด์ ในฝรั่งเศสลัทธิคาลวินได้แพร่หลายในฝรั่งเศสในกลุ่มที่เรียกว่าพวกอูเกอโน ซึ่งถูกรัฐบาลปราบปรามอย่างหนักในคริสตศตวรรษที่ สิบหก การปฏิรูปได้แพร่ขยายจากเยอรมนี สวิตเซอร์แลนด์ อังกฤษ ฮอลแลนด์ และกลุ่มสแกนดิเนเวีย ไปยังประเทศอื่น ๆ ในยุโรป และมีการต่อต้านทุกแห่ง การต่อต้านรุนแรงขึ้นเรื่อย ๆ ในฝรั่งเศสและสเปนจนกลายเป็นสงครามศาสนา การปฏิรูปศาสนาของคริสตจักร ฝ่ายคาทอลิกปฏิรูปซับซ้อนเพื่อให้นิกายคาทอลิกบริสุทธิ์ ศาสนจักรได้จัดการประชุมสังคายนาพระศาสนาที่เมืองเทรนต์ในคศหนึ่งห้าสี่ห้า การประชุมดังกล่าวใช้เวลา สิบแปด ปี โดยมีบทสรุปดังนี้ หนึ่ง พระสันตะปาปาทรงเป็นประมุขในคริสตศาสนา สอง การประกาศหลักธรรมทางศาสนาต้องให้ศาสนจักรเป็นผู้ประกาศแก่ศาสนิกชน สาม คัมภีร์ไบเบิลต้องเป็นภาษาละติน สี่ ยกเลิกการขายใบยกโทษบาป และตำแหน่งศาสนามีการกำหนดระเบียบวินัยมาตรฐานการศึกษาของพระ และให้ใช้ภาษาพื้นฐานของเมืองในการสอนศาสนา ผลจากการปฏิรูปศาสนา หนึ่ง คริสตจักรแตกแยกออกเป็นสองนิกาย คือนิกายโรมันคาทอลิกและนิกายโปรเตสแตนต์ สองนิกายต่างๆ แข่งขันกันปรับปรุงข้อบกพร่องเพื่อเรียกศรัทธา สาม นิกายโปรเตสแตนต์สนับสนุนการประกอบอาชีพด้านการค้าและอุตสาหกรรม ทำให้ระบบทุนนิยมในยุโรปเจริญเติบโต สี่ กระแสนิยม เช่น มีการแปลคัมภีร์เป็นภาษาท้องถิ่น ห้า ส่งเสริมอำนาจผู้ปกครองในการปกครองประเทศ หก เกิดสงครามศาสนาขึ้นในยุโรปหลายครั้ง เช่น หนึ่ง สงครามศาสนาในเยอรมนี สอง สงครามศาสนาในประเทศฝรั่งเศส สาม สงครามสามสิบปีในดินแดนของเยอรมนี ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ